ในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด Honda Automobile ประเทศไทย เปิดตัว Honda Civic ใหม่ ยิ่งท้าทายยิ่งมั่นใจ เพิ่มความเร้าใจไร้ขีดจำกัด ด้วยดีไซน์ภายนอกใหม่ ที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความสปอร์ตมากกว่าที่เคย มาพร้อมขุมพลังแห่งนวัตกรรม ทั้งเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Double Overhead Camshaft VTEC Turbo มาพร้อมด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream และเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร Single Overhead Camshaft i-VTEC มาพร้อมด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้การขับขี่ที่เร้าใจ แต่ยังคงไว้ซึ่งอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สะท้อนตัวตนของคุณให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ด้วยสีใหม่ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty Blue นอกจากนั้นยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ใน Honda Civic ใหม่ เฉพาะรุ่น Turbo อาร์ เอส ที่คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ได้แก่ ระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง สะดวกสบาย เบาะที่นั่งตกแต่งด้วยด้ายสีแดง ประสานความสปอร์ตในทุกรายละเอียด มาพร้อมความสุขสบาย ด้วยฟังก์ชันที่เหนือระดับ อาทิ ระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ แบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และระบบสั่งการด้วยเสียง Siri เป็นต้น และครบครันด้วยมาตรฐานความปลอดภัยล้ำสมัย อาทิ ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบ Auto Brake Hold และระบบล็อกรถอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ Honda Civic ใหม่มีเลือกทั้งหมด สี่ รุ่นได้แก่ รุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน บาท รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และรุ่น หนึ่งจุดแปด อี ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท โดยมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีได้แก่ สีเงิน Luna Metallic สีเทา Modern Steel Metallic สีดำมุกคริสตัล และ สอง สีใหม่ได้แก่ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty Blue Metallic และสีขาวมุกแพลตินัม โดยสีขาวมุกแพลตินัมเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนสีมุกอื่นๆ เพิ่มเงิน หกพัน บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และจองรถได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ไปในงาน Motor Expo และที่โชว์รูม Honda และพบกับ Honda Civic ใหม่ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ